สวัสดีครับทักทายกันตอนกลางวันนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องของพญานาคกันนะครับ พญานาคมีจริงหรือไม่นะครับนะฮะ พญานาคเนี่ยก็คือ ในความเชื่อของคนไทยแล้วก็คนลาวนะครับ คนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ รวมถึงคนภาคพื้นเอเชียอาคเนย์เนี่ยนะครับมีความเชื่อเรื่องพญานาคหรือว่ามังกรนะครับมาตั้งแต่ อดีตนานมาแล้วนะครับนะฮะ พญานาคมีจริงไหมในทางพุทธศาสนาเนี่ยพญานาคมีนะครับ มุจลินพญานาคเนี่ยก็ยังมีนะครับผู้ซึ่งมาฟังธรรม พญานาคเนี่ยจัดเป็นกึ่งสัตว์กึ่งเทพนะครับนะฮะพญานาคเนี่ยมีอายุขัยยาวนานแล้วก็มี อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะครับแล้วก็พญานาคเนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมีสัมมาทิฏฐิมีการนับถือพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็นับถือพระอริยสงฆ์พญานาคมักชอบมาฟังธรรมนะครับพญานาคที่เป็นมิจฉาทิฏฐิก็มีนะครับนะฮะ ทีนี้เราเคารพพญานาคแบบไหน เราปกติที่ทุกวันนี้คนส่วนใหญ่เนี่ยมีบูชาพญานาคนะครับเยอะมากมายเลยนะครับกราบไหว้บูชาเซ่นไหว้บวงสรวงต่างๆเนี่ยถามว่าสิ่งเหล่านี้ในศาสนาพุทธมีไหม จริงๆศาสนาพุทธเนี่ยก็ไม่ได้เน้นเรื่องของพิธีกรรมนะครับแล้วก็เราไม่ได้ บูชานะครับพญานาคนะครับแต่เราบูชาแค่เราบูชาพระรัตนตรัยนะครับเรามีแค่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับพญานาคก็เหมือน เทพอย่างหนึ่งนะครับก็คือ เราเคารพได้ในฐานะผู้ที่ปฏิบัติดีนะครับองค์หลวงปู่นั่นหลวงปู่นี่นะครับแต่ว่าจะกราบไหว้บูชาอ้อนวอนขออะไรต่างๆเนี่ยอันนั้นก็อาจจะ ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับนะฮะ ก็ พญานาคเนี่ย แปลงกายได้นะครับแปลงกายมาเป็นคนได้ ในพุทธประวัติต่างๆเนี่ยที่พญานาคมุจลินนะครับที่ขึ้นมาฟังธรรมแล้วก็ที่มาขดตัวนะครับแล้วก็มาปกคลุมพระพุทธเจ้าไม่ให้ฝนเปียกนะครับไม่ให้โดนเปียกฝนนะครับกลายเป็นปางหนึ่งก็คือปางนาคปกนะครับนะฮะตรงนี้ก็มีบอกไว้ในพุทธกาลนะครับ เรา นับถือแบบ กัลยาณมิตรนะครับตรงนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ แต่ก็ อย่าเป็นสรณะหรือเป็นที่พึ่งไม่ได้นะครับเพราะพญานาคเองก็ยัง แสวงหานิพพานอยู่เหมือนกับเรานะครับพญานาคยังอยากจะมาเป็นคนพญานาคบวชไม่ได้นะครับนะฮะมีแต่มนุษย์ที่บวชได้ดังนั้นพญานาคอยากจะเกิดกลับมาเกิดเป็นมนุษย์นะครับนะฮะ เพื่อที่จะปฏิบัติธรรมแล้วก็บวชแล้วก็ หลุดพ้นได้นะครับอย่างสรุปง่ายๆนะครับพญานาคก็มีทั้งที่เป็นสัมมาทิฏฐิแล้วก็มิจฉาทิฏฐิก็มีนะครับมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะครับเป็นกึ่งเทพกึ่งสัตว์เดรัจฉานนะครับตรงนี้ ก็ เดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องพระสามพี่น้องให้ฟังที่ประเทศลาวนะครับ เดี๋ยวขอเป็นเที่ยวหน้าพรุ่งนี้หรือเย็นๆเนี่ยนะครับเราดูก่อนอีกทีหนึ่งว่าสะดวกตอนไหน ก็จะมาอัดคลิปเล่าเรื่องราวให้ฟังนะครับ คลิปสั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับฟัง สวัสดีครับ